สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ วันนี้ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าครับ วันนี้ตื่นแต่เช้า เด็กน้อยก็ตื่นแต่เช้า ทำความสะอาดคอก วันนี้พ่อลือจะไปดูแม่น้ำหวานที่สุรินทร์ ก็เลยตื่นแต่เช้าหน่อย ทำความสะอาดแต่เช้า พาลูกชายปลุกลุกแต่เช้าเลยมื้อนี้ ไม่ได้ปลุกนะ ตื่นเอง ตื่นเอง ตอนนี้ก็เลยจะไปดูแม่น้ำหวานป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ พ่อลือไปสามสี่ครั้งแล้ว วันนี้จะพาหมอ จะเอาหมอไปเป่า จะลองทำทุกวิถีทาง ก็ทำหลายอย่างทุกวิถีทาง หาหมอหายาอะไรไปต้มให้ก็หลายอย่างแล้ว ให้แม่น้ำหวาน แต่ก็ยังไม่หาย นี่พ่อลือจะไปแต่เช้า ไปแต่เช้าจะกลับมาทานข้าวที่บ้าน ก็เลยตื่นแต่เช้าทำความสะอาด ใส่กวน วันนี้อากาศหนาวลม มีลมหนาวด้วยวันนี้ ก่อไฟ ก่อไฟแต่เช้า วันนี้อากาศหนาว บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ไม่เหมือนเดิม แต่ละวันเปลี่ยนอีกแล้ว ฮ้อนสองมื้อสามมื้อหนาวอีกแล้ว กวนกันแต่เช้า มาเด้อ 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 ผิงไฟเร็ว มาผิงไฟเร็ว ไก่กำลังขัน ตี 5 ตามพ่อ วันนี้พ่อจะไปไหนอีก พ่อไปไหนอีกครับ พ่อจะไปเยี่ยมแม่น้ำหวาน ไม่สบายป่วยที่โรงพยาบาลสุรินทร์เป็น 10 กว่าวันแล้วยังไม่หาย พ่อลือก็หายาต้ม หาหมอไปเป่า วันนี้จะพาหมอไปเป่า แล้วก็ทำหาทุกวิถีทาง ทั้งหมอโรงพยาบาล ทั้งยาสมุนไพร ควัน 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 วันนี้รู้สึกว่า เมื่อวานเจ้าของโทรมาบอกก็เลยว่าให้เอาหมอไปเป่า อาการหนัก ถ่ายเป็นเลือด ซึม
กินหยังวะเนี่ย ลูกตาผม ว้าย กินแขนพอจะเนี่ย เฮ้ย อ้าปากเลย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าปากขอ
เฮ้ย เฮ้ย กอดก่อน กอด กอดก่อน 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 กอดก่อน
หนาว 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 หนาวอีกแล้ว หนาวอีกแล้ว
กอดก่อน กอดก่อน กอด กอดถึงจะไม่ไหวหรอก นี่ นี่ มาดิ กอดถึงจะไม่ไหววะ กอดถึงจะไม่ไหว
ตัวนี้กอดบ่เป็น มีแต่ซน <laughs> กอดไม่เป็น ผมยังกอดไม่เป็น ไม่เหมือนพี่พลอย อันนี้มีแต่ชนอย่างเดียว ตื่นขึ้นมาก็ทำลายคอก พังคอก จอมพัง จอมพัง มาแล้ว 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 ตึ้ม เบรก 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 นั่น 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 หัก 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 ผิงไฟ ผิงไฟ หนาว ก่อไฟ ก่อไฟแต่เช้า <coughs> อากาศเย็น ไปแล้ว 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 ตุ้งนุ้ย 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 เอ้า วิ่ง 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 เอ้า ออกกำลังกายตอนเช้า ไป วิ่งอีก ไป วิ่งไป เร็ว แล่น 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 ออกกำลังกายจะได้ไม่หนาว วิ่ง เดี๋ยวไปแล่นส้นตอเด้อนะ แล่น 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 เร็ว เร็ว ลม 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 ลมแรงด้วยนะคะแม่ ลม ลม ทั้งอากาศเย็นทั้งลมหนาว วิ่ง เร็ว ปุ้ย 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 ควันมองไม่เห็นเลย มาเร็ว เร็ว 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 ละ วิ่ง เร็ว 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 เบรก เออ อย่า อย่า อย่าดึง อย่าดึงหัวแม่ อย่ารุนแรงกว่านั้น อย่ารุนแรงขนาดนั้น ไป วิ่งไป วิ่งไป เร็ว วิ่งเร็ว เร็ว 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 ควัน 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 ไปเลย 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 เฮ้ย เฮ้ย หนาวบ่ หนาวบ่ วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าจะได้ไม่หนาว ทั้งลมทั้งเย็นเลยวันนี้อากาศ ไป วิ่ง เร็ว เร็ว พูดบอกไปแล้ว บอกไปแล้ว เร็ว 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 หาหยัง หาหยัง หืม หาอะไร หาอะไรครับ อย่าดื้อนะครับ วันนี้อย่าดื้อนะ วันนี้ห้ามดื้อนะ ขยะไปทิ้ง วันนี้ห้ามดื้อนะครับ พ่อไม่อยู่ อยู่กับแม่ห้ามดื้อนะ ได้ยินบ่ ได้ยินไหมครับ วันนี้พ่อจะไม่อยู่ ห้ามดื้อนะครับ เด็กดีห้ามดื้อ วิ่ง เร็ว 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 แข่งกัน แข่งกัน แข่ง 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 ไปเลย ลุยเลย ลุยเลย อุ้ย รวดเร็ว รวดเร็ว เตะ เตะเลย ตึ้ม ยืนงงทำไม เฮ้ย สงสัยว่าจะได้กินอะไร เตะ เตะบอล เตะบอล เตะเลย เร็ว อัดเลย อัดฉีด อัดฉีด เอาเลย ตึ้มเลย เตะ เตะ นาน ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบ โยนออกข้างนอกแล้ว ไม่อยากเล่น เอา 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 อย่างงครับ อย่างงครับ นักกีฬาอย่างง อย่าเหยียบ เดี๋ยวก็จะแตก มันจะแตกนะครับ เล่นแบบนั้นไม่ได้นะครับ แตกนะครับ น่าน ออกแล้ว นักกีฬา นักกีฬาเลยโยนออกไปข้างนอกสนาม ไม่เดินเฉยๆ นั่นน่ะ เดินไม่เดินเฉยๆ นะ มือหน่อยนี่แกะงัด อย่าไปถอด อย่าไปถอด อย่าถอดครับ อย่าถอดครับ จ้า นั่น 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 จะไปขันสน็อกออกนะคะแม่ๆ ไปขันสน็อก เป็นไม้ที่ขันติดไว้ ภาษาบ้านนอกเขาจะเรียกว่าสน็อกค่ะ เรียกสน็อก ไป ไป จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ เด็กน้อยขี้ดื้อครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับแม่ๆ ก่อนเร็ว ครับก่อน ครับก่อน ครับ ครับ เอา เอา ตื่นขึ้นมาแต่เช้ากินยาวิตามินซีไปหมดเรียบร้อยแล้ว กล้วยหนึ่งหวี ครับก่อน ครับ ครับก่อน ครับ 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 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดหัวใจ ให้น้องเพชรจ้า แม่น้อยหน่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ